ข้อต่อมานะครับ ถ้าอันนี้เป็นศูนย์กลางนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ นะครับ เส้นนี้ตืดมาตรงนี้ตืดเดี๋ยวก่อนนะไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้แล้วก็เส้นนี้มือมือไม่เที่ยงนะครับปึ๊บแล้วก็สีแดงอือฮึอือฮึอ่ะนะครับอ่ะคราวนี้เราก็มาดูทีละอันนะครับอ่ะสามเหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ยนะครับ อันนี้คือสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ถ้าเราเอาหกเหลี่ยมด้านเท่านะ มาวาดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยคือสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับหกรูปอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมมันกี่องศาครับ มุมมันก็หกสิบ หกสิบ หกสิบ ถูกต้องไหม มุมนี้ก็หกสิบนะครับ มุมนี้ก็หกสิบ มุมนี้ก็หกสิบองศานะครับ ก็หกสิบองศาหมด เพราะฉะนั้นมุมนี้กี่องศาครับ หกสิบองศา มามุมนี้กี่องศา หกสิบองศาเช่นกันนะครับผม อ่า เพราะอะไร เพราะมุมนี้กี่องศาครับ หกสิบ นะครับ หกสิบ บวก หกสิบ บวก หกสิบ ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ถูกต้องไหมนะครับผม อ่ะ เราได้มุมมาแล้วนะครับ คราวนี้เรามาสนใจไอ้ก้อนนี้กัน ไอ้สามเหลี่ยมด้านนี้นะ นะครับ ก็มุมนี้นะครับ เรารู้ว่า หกสิบ อ่ะ นะครับ ค่า x เป็นเท่าไหร่ เป็นสองใช่ไหม แสดงว่ามันความยาวจากตรงนี้คือสองหน่วยนะครับ สองหน่วยนะครับ อ่ะ ก็กำหนดให้นะครับ ก็จะได้ว่า absolute โอ เอ นะครับ เท่ากับสองหน่วย โอเคไหม ตรงนี้สองหน่วยนะครับ มุมหกสิบองศา อืม นะครับ อ่ะ เราให้ absolute เอฟ เอ เนี่ย คือค่าที่เราอยากรู้นะครับ มีค่าเท่ากับ x ตรงนี้ก็ใช้ตรีโกณนะครับ ก็จะได้ โอ เอ นะครับ ส่วน เอฟ เอ ก็จะมีค่าเท่ากับ cos กี่องศาครับ หกสิบ นะครับ cos หกสิบ เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหม นะครับ แต่ โอ เอ เท่ากับกี่หน่วย นะครับ โอ เอ คือ สอง หน่วย เอฟ เอ คือ x หน่วย อ่ะ นะครับ อ่ะ เราก็จะได้จากการย้ายข้างนะครับ ก็ย้ายด้านนี้ขึ้นมานะครับ ย้ายกลับนะครับ ก็จะเป็น สองคูณสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง คูณ x นะครับ อ่า c ก็จะมีค่าเท่ากับ x อ่ะ อัน อันนี้เราไม่มีคำถามเนาะ นะครับ อ่า คราวนี้เราต้องการหาพิกัดจุด P นะครับ จุด P นี้พิกัดของมันคือ x กับ y ถูกต้องไหม มันก็จะมี x กับ y อยู่นะครับ อ่า ถ้าเราอยากได้ระยะทาง x นะครับผม เดี๋ยวครูขอตัดอันนี้กัน อือฮึโอเค <laughs> มา โอเค นะครับ อ่ะ ตรงด้านนี้เรารู้แล้วเท่ากับสี่ ปื๊ด เอาสีอะไรดี สีเหลืองแล้วกัน เส้นใหญ่หน่อย อ่ะ เส้นห้านะครับ อืม สีเหลืองไม่เห็น สีแดงแล้วกัน อ่ะ นะครับ ตรงนี้มีค่าเท่ากับกี่หน่วยเอ่ย ตะกี้เราหา นะครับ อืม ตรงนี้เท่ากับสี่หน่วย เนื่องจากมันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหม ด้านนี้ก็สี่ ด้านนี้ก็สี่ ด้านนี้ก็ต้องสี่ด้วย ถูกต้องปะ เพราะฉะนั้นเราจะหาเนี่ยค่า x นะครับ อืม หาค่า x ใช่ไหม นะครับ มันก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้ถูกต้องไหม คือสองหน่วย แล้วก็ตรงนี้ถึงตรงนี้ เนื่องจากเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า มันเลยเป็นสี่หน่วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้มีคำถามไหม นะครับ
ไม่มีค่ะ
เป็นสี่จากสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ แล้วถามว่าตรงนี้มาตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันแบ่งครึ่งใช่ไหม ตรงนี้แบ่งครึ่งกันและกันถูกต้องไหมครับ ด้านล่างมาก็คือตรงนี้นะ ก็คือครึ่งหนึ่งนะครับของ เอ่อ ครูมองตัวเลขไม่เห็น ก็คือครึ่งหนึ่งของ โอ เอ นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของอันนี้ นะครับ ครึ่งหนึ่งของ โอ เอ ก็คือครึ่งหนึ่งของอันนี้ที นะครับ เพราะฉะนั้น การหาค่า x ก็คือการหา เราจะกำหนดให้จุดนี้นะ เป็นจุด R นะครับ absolute โอ อาร์ เนี่ยนะครับ ครูกำหนดให้มันเป็น R นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ โอ เอ นะครับ ก็คือเส้นนี้ นะครับ บวกกับ absolute เอ บี นะครับ ก็คือเส้นนี้ โอเคไหม แล้วก็บวกกับ absolute บี อาร์ นะครับ ก็คือเส้นนี้ แทนค่า นะครับ โอ อาร์ เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง บวก สี่ บวกด้วย หนึ่ง ส่วน สอง หนึ่ง ส่วน สอง โอ เอ ใช่ไหม โอ เอ เท่ากับ สอง นะครับ อ่ะ คูณ สอง ก็ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะครับ ค่า x หรือ absolute โอ อาร์ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ สอง บวก สี่ บวก หนึ่ง นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด โอเคปะ นะครับ เราก็ได้ค่า x แล้ว เย่ x นะครับ ก็เลยได้ x มีค่าเท่ากับ เจ็ด หนึ่งตัวแล้วนะครับ คราวนี้หาค่า y นะครับ เอารูปมาอีก เปะ นะครับ อ่ะ หาค่า y หาค่า y ก็ ทำ เหมือนกันนะครับ หรือใช้พีทาโกรัสก็ได้ นะครับ อ่ะ ถ้าครูขี้เกียจ <laughs> ครูขี้เกียจนะครับ ก็ โอเค ครูอยากจะหา เดี๋ยวนะ อ่ะ ครูใช้พีทาโกรัสกัน นะครับ ก็ เอฟ เอ นะครับ ด้านนี้นะ อ่ะ อืม หาค่า y ต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อน sorry นะครับ การหาค่า y เนี่ย นะครับ ก็คือ absolute โอ คิว เนี่ย นะครับ อันนี้คือ r นะ โอ คิว O มา Q นะครับ ครูสร้างด้านนี้มาอีกเส้นหนึ่งต่อมานะครับ จุดนี้คือจุด Q ครูกำหนดให้จุดนี้คือจุด Q นะครับ อ่ะ absolute โอ คิว เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ absolute โอ เอฟ นะครับ ก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้ อันนี้โอเคไหม นะครับ บวกกับ เอฟ คิว อ่ะ ก็ชัดเจน เอฟ คิว ก็คือด้านนี้ถึงด้านนี้ อ่ะ ตรงนี้มีคำถามไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ่ะ โอเค นะครับ ก็เราจะรู้ว่า เอฟ เอ เนี่ย อ่ะ อย่างก่อน อ่า คราวนี้ปัญหาคือเราไม่รู้ว่า โอ เอฟ คือเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราไม่รู้ นะฮะ เราก็ เอ๊ะ โอ เอฟ คือเท่าไหร่นะ แต่เรารู้ว่าอันนี้คือสอง อันนี้คือสี่แล้วใช่ไหม นะครับ จากการหาตัวด้านบน เราก็ นะครับ โอ เอฟ เนี่ย เราไม่รู้ว่าคือเท่าไหร่ แต่ นะครับ เรารู้ โอ เอ นะครับ โอ เอ นะครับ เท่ากับสอง แล้วก็ รู้ เอฟ เอ นะครับ ว่าเท่ากับสี่ เราก็ เราใช้ ปีทากอรัส นะครับ อ่ะ หา หา โอ เอฟ นะครับ ปีทากอรัสหา โอ เอฟ ก็คือ absolute โอ เอฟ นะครับ กำลังสอง จะมีค่าเท่ากับ เอฟ เอ ทั้งหมดกำลังสอง นะครับ บวกด้วย ก็คือ เราจะหาด้านนี้ใช่ไหม นะครับ มันก็คือ ด้านนี้ นะครับ เอฟ เอ sorry อ่ะ นะครับ เอฟ เอ คือด้านนี้ ลบกับ ด้านนี้ ครูใช้สีแดงนะ ครูเลื่อนนี้มา โอเค อ่ะ นะครับ อ่ะ ก็ เราจะหาด้านนี้ใช่ป่ะ ด้านนี้เรารู้แล้วว่าได้สี่ นะครับ ด้านนี้รู้แล้วได้สอง หาด้านนี้ นะครับ ก็จะเป็น โอ เอฟ นะครับ โอ เอฟ ก็คือด้านนี้ ด้านที่เราจะหา นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ เอฟ เอ กำลังสองนะครับ ก็คือด้านนี้ ลบด้วย ด้านนี้นะครับ absolute โอ เอ นะครับ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ก็จะได้เป็น โอ เอฟ นะครับ จะมีค่าเท่ากับ สี่ โอ เอฟ กำลังสอง สี่กำลังสองลบสองกำลังสองนะครับ อ่ะ ก็จะได้ โอ เอฟ เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดลบสี่นะครับ เดี๋ยวนะ สี่ สี่ สิบหก sorry นะครับ อ่ะ ก็เป็น สิบหกลบสี่นะครับ โอ เอฟ เนี่ย ก็จะได้เท่ากับสอง root สาม นะครับ อ่ะ มีคำถามอะไรไหมนะครับ โอ เอฟ ก็ได้สอง root สาม อ่ะ คราวนี้จากรูปต่อ คราวนี้เราต้องหา เอฟ คิว นะครับ เอฟ คิว อ่ะ absolute นะครับ เอฟ คิว เนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับ มาดูซิจากรูป นี่ มัน มันแบ่งครึ่งตรงนี้ถูกต้องไหมเนี่ย เพราะตัวด้านนี้มันเท่ากัน ด้านนี้เท่ากันนะครับ ถ้าลากเส้นอย่างนี้ โอเคไหม ตรงนี้จะเท่ากับตรงนี้ พอเก็ตไหมฮะ นะครับ เนื่องจากตรงนี้ มันก็เท่ากับตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย มันเท่ากันนะครับ สองอันนี้มันเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ คิว ก็คือ หนึ่งส่วนสอง โอ เอฟ นะครับ ก็ หนึ่งส่วนสอง โอ เอฟ ก็ โอ เอฟ ก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณด้วยสอง root สาม นะครับ ก็ตัดตัดเท่ากับ root สาม นะครับ อ่ะ เราก็จะได้ตรงนี้คือสอง root สาม ตรงนี้คือ root สาม นะครับ คราวนี้ก็ค่า y ก็จะมีค่าเท่ากับสอง root สาม บวก root สาม โอเคไหม เท่ากับสาม root สาม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พิกัด จุด P เนี่ยเลยมีค่าเท่ากับ อ่ะค่า x ก่อน ค่า x คือเจ็ด <laughs> นะครับ ค่า x คือเจ็ด อ่ะนะครับ ค่า y คือเท่าไหร่ครับ สาม รูท สาม นะครับ ค่า x คือเจ็ด ค่า y คือสาม รูท สาม เจ็ดกับสาม รูท สาม ข้อสองนะครับ อ่ะ ก็จะวิธีทำก็จะประมาณนี้ นะครับ ต่อมา ข้อนี้นะครับ อ่ะ ครูก็เขียนเลยง่ายๆนะครับ ว่าใช้ไม้บรรทัดวัด อ่า ใช้ไม้บรรทัด นะครับ ง่ายสุด ง่ายสุดนะครับ อ่า แต่เดี๋ยวครูจะมาเฉลย โน้ตไว้ว่า เฉลยแบบ ไม่ใช้ทีหลังนะ นะครับ ก็ถ้าใช้ไม้บรรทัดวัดก็ลากเส้นดีๆ สองเส้นนะครับปั๊บ อ่ะ นะครับ ก็อันแรกคือ หนึ่ง สาม กับ สี่ลบหนึ่ง นะครับ สอง สาม ประมาณนี้ อ่ะ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ อ่ะ จุดแรกคือ หนึ่ง สาม นะครับ หนึ่ง สาม ก็คือจุดนี้ นะครับ จุดที่สองคือ สี่ กับลบหนึ่ง ก็คือจุดนี้นะครับ สี่ กับ ลบหนึ่ง นะครับ อ่ะ ก็ จะได้เส้นออกมา อย่างนี้ นะครับ ถ้าเราจะสร้างสามเหลี่ยม นะครับ สร้างสามเหลี่ยม อ่ะ มันจะ สร้างได้ สองทาง นะครับ ก็คือมาทางนี้ นะครับ กลับมาทางนี้ อ่ะ คำใบ้ <laughs> นะครับ คำใบ้ อ่ะ แล้วก็จริงๆก็คือมันจะมาทางนี้ อ่า ขอโทษครับ มันจะมาทางนี้อีกเส้นหนึ่ง นะครับ มันจะมาทางนี้อีกเส้นหนึ่ง อ่ะ โดยประมาณเราก็จะรู้ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ก็เลยคำตอบอยู่ใน คิว หนึ่ง กับ คิว สาม ถูกต้องครับ นะครับ คิว หนึ่ง กับ คิว สาม โอเค นะฮะ อ่ะ คราวนี้มาทำข้อนี้กัน เดี๋ยวหยุดหยุด stop